Có ngon quá.
ต้องสงสารผมเพราะว่าการติวแบบเนี้ยมันทำให้ผมรีแลกซ์มากเออบอกแค่นี้แหละ ไม่งั้นน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าผมว่าโรคซึมเหล้า <laughs> เอาเอาอะไรมาหารเนี่ยข้อนี้อ่าเลขสี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยฉันขอจองแม่สิบสองไว้ก่อนละใช่ไหม สิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่ สิบสอง สี่ สี่สิบแปดอ่าตอนนี้จะเหลืออะไรฮะ อ่าจะเหลือสี่กับสิบสองแม่สี่เธอมา สี่หนึ่งสี่ สี่สาม สิบสองอาจารย์เอ้ยอาจารย์เหลือสามอย่างนี้ไม่ต้องแล้วมั้ง แต่อย่าพลาดนะฮะอย่าเอาแค่สิบสอง สี่ สี่สิบแปดไม่พอไม่พอ สำหรับข้อนี้อาจารย์ต้องคูณทั้งหมดย้ำว่าเป็นอะไรฮะเป็นคอรนอต้องคูณให้เรียบนะฮะ คูณเรียบเลยจ้า คูณเรียบ สิบแป๊บนึงนะสิบสองจะพูดบ้าไปแล้วต้องขออภัยนะบางทีเพลินไปนิดนึง อ่ะ สิบสองถ้าเป็นอย่างนี้นะ แนะนำเอาสี่คูณสามก่อนปะสี่ สาม สิบสองอาจารย์แล้วอาจารย์จะได้มาเป็นสิบสองคูณสิบสองอันจะง่ายกว่า สิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่ไม่งั้นอาจารย์ต้องมาฝืนสิบสอง สี่ได้สี่สิบแปดแล้วคูณสามก็ไปตั้งคูณอีกเสียเวลาฮะโอเคนะจ๊ะเลือกคูณตัวไหนก่อนเอาที่มันง่ายๆเออประมาณนั้นไปโอเคข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเอง โอเคเลย อ่ะดูต่อดูต่อ ห้ามง่วงตอนนี้นะกาแฟฉันกำลังออกฤทธิ์อยู่ <laughs> อ่ะโอเคมาดูกันต่อ บางท่านบอกว่าเปิด